แล้วกันแล้ว สวัสดีจ้ะ
แต่ ได้นั่นแหละเออสวย
ลึกๆพี่ลึกๆอ่ะผมเข้าก่อน
ระวังนะลึกเกินลึกเกิน ไม่ไหวพอไม่
ตาย
แล้ว
เนี่ยก็ตรงเนี้ยมาเลยมาเลย
มาแล้วเอ็นไอเชียวเข้ามาจังหวะนี้จะเข้ามาข้างในหรือเปล่าได้ไปสองตัวอีกหนึ่งตัว โอ้ไม่ทันเอาแล้วได้ไปฮะอันตกเป็นสำหรับมุนินฮะ
กดเลยไหม
กดเลย
โอเค ไป
มีซับคู่ใจแล้วมุนินมึงไปกลางซะ
อะไรนะ
ซับกูมาแล้ว
พี่มูสนใจไปในบนไหม
ฉันเล่น sup ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แตะ sup บอกเลย
พี่มูสนใจไปบนไหม บนก็น่าไปนะพี่
สภาพไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังเดืออยู่เลยอ่ะกูไม่อยากให้ไป
ไปบนเนาะ
มันก็เดือพอกันสองตัวเลยเอ้ย
หนูเล่นบนไม่เก่งค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยแตะค่ะ โดนไล่ไปป่าอย่างเดียวค่ะช่วงนี้ สรุปให้หนูไปไหนเนี่ย ไม่เอาซับแล้วนะ
กลางไง
ฮะ
กลาง
กลาง จองทำมาโมไว้ให้หนู
ทำมาโมเปิดทีไป
แบนเอาเป็นชิลานะ
แบนอิลิส
ฮะ
ชิลามึงแก้ได้อะถ้ามึงจะเล่นทำโมโม
อ๋อ โอเคได้ได้ได้ เออชิ
มึงต้อง
ทามาโมะแก้ชิลาได้
skill สองให้โดน
ลืมไปทามาโมะแก้ชิลาได้
พี่เอเขาก็จะงงๆหน่อยเพราะว่าพี่เอเขาไม่รู้
เรียกพี่เอเปิดไฟด่วน
พี่เอไม่ได้เข้าดิส พี่เอ save คอร์ด ไปมึง first pick เลยมุนิน
ฮะ
เฮ้ยพี่ละมุดขอคังยะขอคังยะ
เชิญ เดี๋ยวหยิบพาพี่คีมันมาอีกตัวด้วยแม่งเลย
จับพ่อโมะในรอบล้านปี
ฮะมุนินเล่นกลางเหรอ
จับพ่อโมะในรอบล้านปี <laughs> จริงๆนะ
พี่เอจะเป็นแค่นี้ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้พี่
What? What the
อะไรเอเข้าดิสแล้วอ่ะขึ้นไหมขึ้นไหม
เฮ้ยฮะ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 
ย้าย
เข้าแล้วเหรอเดี๋ยวกูขึ้นไป
ย้ายไปไหนย้ายไปไหน
ย้ายไปห้องพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ไม่ได้ยินเสียงของน้องๆแบบนี้เดี๋ยวแก้ก่อน เดี๋ยวพี่เลิกตกก่อน มากันขึ้น
แม็ก ยับ
จังเครื่องแครี่อ่ะพี่เช็คก่อน
เอาชิปหรือโครอดเดียพี่ปิง
เอาตาแดงไปเล่น
นี่มานี่ให้ดู ได้เดี๋ยวนี้ก่อนเฮ้ย
อุ่นใจอีกเลยอยู่
เดี๋ยวนะเฮ้ยคิโดป่าแน่เลยอ่ะ
อยากเอาเพื่อมาก่อนดีกว่า
โอ้มา
คิโดมาลุป่าแน่
คือคิดโดมารู้ป่าไม่ไหร่แต่เมื่อกี้นี่พี่ปวดหัวเลยนะใครบ้างอะไรยกมือขึ้นเลยปวดหัวเลย
ไอ้เหี้ยโคตรฮากูบอกแล้วไอ้กวินมึงอย่าเข้านะไอ้เหี้ยแม่งดักพุ่มซ้ายเลย เข้าทันทีเลยโอ้ย
ยกมือขึ้นเลย ใครบ้างเลี้ยงตัวสามคนกวินมุนิน
ๆโดนแล้ว
โอ้โห
กะไว้แล้วว่าต้องโดนแน่นอน
ไม่โคตรดีไม่พี่ตั้งเสียงอันนี้ไว้ดัง
ใช่เสียงมินคือไม่แตกมาก
ไหนคนอื่นทีละคนมุนินรายงานตัวสิ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่
กวิน กวินสวัสดี
สวัสดี
น้าใหม่ ใครอีก มิ้น
มันหายยัง
โอ้โหทำไมมันพี
มันยังหายอยู่
<laughs> แล้วนี่ ใครพัดลมใครพัดลมใครก่อน
ไม่รู้
เนี่ย คนจะเปื่อยขี้เกียจทำงานละมุดเหรอ
ละมุด
ละมุดพี่ละมุดพี่ละมุด
อีกแล้วเหรอ เสียงไมค์ ตอนแรก
เอ้ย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 กลางเพจกลางเพจแปะไปแล้วหนึ่งเอ้ย
นะเก็บแล้ว
แฟดแล้วแฟดแล้ว
ปา
ปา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 
เอดีมาช่วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้อยู่นะเนี่ยเมื่อกี้ช้าไปหน่อยไม่เป็นไร
ไม่มีสถานะ
เฮ้ยเฮ้ยมันสวนมันสวนมันสวน
เออ
เอ้ยเอ้ยค้าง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 
มีแหลกโอ้โหแหลก
ระวังระวัง
โอ้ยกูค้างกดแฟดเลย
เออแหลก
สักวันหนึ่งถ้าพี่แบบดังช่องพี่มีคนติดตาม1 ล้านคนนะแกงมะม่วงไม่ซื้อโทรศัพท์ให้ทุกคนเลย
โอ้
พวกเราต้องช่วยๆกันแล้วสินะถ้างั้น
ต้องช่วยสิ เอาจริงถ้าช่องพี่มีคนซับ1 ล้านคนนะพี่จะซื้อโทรศัพท์ให้ทุกคนเลยเนี่ย iPhone ให้ทุกคนเลย
ไม่เป็นไรครับ
ใจศิลปะมา
ผมขอแรงชาก็พอ
ผมขอแรงชาก็พอ
ไม่รู้
ดูแบบแตกตื่นแตกตื่นกันหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ได้
ได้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 
วันนี้ทำดี
กูต้องทำบ้างแล้วจังหวะนี้
โอ้ไม่ได้ พี่เอา object
โอเคโอเค
เฮ้ยอุ่นไกลมา
เฮ้ยมาล่างล่างมาล่างมาล่าง
อะไรก็มีมาช่วย
สวัสดีคุณไก
โอ้โอ้วางอันติผิดที่
โอเค
ไอป่าหายแล้วไม่แน่ใจว่าเปิดไอ้นี่
ปุ้ม ไอ
อุ้ยนิดเดียวเอง
อะไรเวทไหม
เฮ้ยมันอยู่
มันอยู่เฮ้ยคิโดมา
กลางคิดดู
วิ่งปิดทางซ้าย
เฮ้ยใครแฟดอ่ะ
ออกมานี่ออกมานี่เอ้ย
หนูแฟดไปแล้วนะหนูแฟดไปแล้วนะ
แม่ง
มันแปลกว่ะ
พี่เริ่มหมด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 เริ่ม
เดี๋ยวส่งอันติไปช่วยเดี๋ยวส่งอันติไปช่วยแป๊บนึง
หมดแล้วผมหมดก๊อกแล้วหมดก๊อกแล้ว
วินนี่พีเมื่อกี้มันแฟด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปถึงแล้ว
อ๋ออยู่ในพุ่มไม่เป็นไร support อยู่ละ
เดี๋ยวรีบขึ้นบนแล้ว
เอ้ายังอยู่ยังอยู่
กลางล่างกลางล่าง ฟาร์มยาวเลย
วันนี้ เกมเวฟนี้เรารีบลงเลย
ได้ได้ได้
ไปเช็คไอ้นี่ด้วย
เช็คบัฟ
เช็คบัฟ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่มีใครตีใช่ไหม
มี
พี่ผมออก
โทรมาแล้ว
ไม่ตีอยู่ตีอยู่
บนพี่บนไม่ได้แล้วบนไม่ได้แล้ว พี่หนุ่ยพัสสี่ไปยังเมื่อกี้
พัดสิไปครั้งแรกตอนที่นางจะตายอ่ะ
อุ้ย ติดด้วย สวยแล
โดนเหยียบ
สวย้แล้ว
ว
เมื่อกี้อันติมันไม่มีอะ
อุ้ยเกือบไปเกือบแล้ว
แม่งแฟดโอ้ยแฟด
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเม็ดสุดท้ายโดนด้วยเฮ้ยมุนิน
มันดีมาแล้ว
ข้างล่าง วิ่งลงมาดูแบบหน่อย
ขอโทษ แป๊บนั่ง
เขาวิ่งเข้ามาล้วงจนถึง tower 2เลยทำอะไรกันอยู่ตรงกลางวะเนี่ย ไปโยนอันตรง ulti สกง skill เข้าไป
ไปช่วย เมียนำ
อ่า
มาแล้ว
ไม่ได้เสียไป
โอ้
เอา
โอ้เมื่อกี้แปะเมื่อกี้มันกด control ไม่ไป
30 วิ
ดู map นะเล่นดู map นะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
มันก็สี่อย่างว่ะ อยากเล่น
3-0 เลย
รอด รอดมาหน่อยรอดมัน
อุ้ย
จริงไม่ได้
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะพระสีเสียไปแล้ว
ยูกิอันติแล้วนะพี่
โอเค
เฮ้ยมันไม่ต้อง trade ลึกขนาดนั้นก็ได้กวิน
โอ้ยป่ามันแฟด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  อ้าวป่าวับใส่เย็ดเข้
ซัพพอร์ตโล
เอา trade ลึกเกินมันเล่นเหมือนคนห้าวไม่ต้องห้าวขนาดนั้นก็ได้ค่อยๆเล่นมันฝืน
ผมรู้ว่าไม่มีพระสี
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอกลับไปเติมเลือดก่อน
ป่ามันภาพอยู่บนเมฆมันลงกลางแล้ว
โอเค
ระวังนะชื่อเรื่องหายตรงนั้น เออยูกิอันติ
แน่รู้ดี
กิไม่มีอันตินะ
กลับอันนี้กลับ
ได้เลย เชล่านุยรู้ด
มันน่าจะวับี มันมีคนจะเวท
เฮ้ยคิโด
มุนิน
พี่มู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 รอด
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
สวน skill สวน
ล็อกขาล็อกขา
สวย
มานี่
โอเค ชินุยไม่มี passive
ไม่มีไม่มี เอาคลิปเข้าไหม สามพี่
เฮ้ย
อุ้ยเกือบ
เล่นห้าวจัง
ไม่จับอ่ะ
เอาเท้าเลย
ได้
มาดิ
กันไม่ได้หรอก
มึงมานี่มึงมานี่
โอ้มันเกี่ยวหมดเลย
โอ้เดี๋ยวจะตาย
อ้าวแฟดแล้วแฟดแล้วแฟดแล้ว สวัสดีจ้ะ
แต่
ละ
ระเบิดบนเนาะ
มิ้นเอ้ยกวินมาช่วยตี
โอ้โอ้โห
ไปแล้วยูกิโอนะมันไปแล้วอุ้ยเมื่อกี้เกือบแตกเลยยูกิโอนะ
เกี่ยวอันติแล้วนะ
เดี๋ยวพี่ไป
ไม่ทัน
นี่ไงโดนอยู่โดนโดนโดน คิโดมาถอยถอยถอย อยู่พุ่มอยู่พุ่มชิราอยู่พุ่ม
เฮ้ย ได้นั่นน่ะเออสวย
อุ้ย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  ลึกลึกพี่ลึกลึกแล้วผมเข้าต่อไม่ได้
ระวังนะลึกเกินลึกเกิน ไม่ไหวพอไม่ไหวพอไม่ต้องเทรดลึก มัน combo เข้ามาแล้วเนี่ย โอเค เขาเข้าถอยถอยเขาเข้าถอยถอย
ล็อกขา ล็อกขา โอเคเปลี่ยนร่าง
โอเคสองตัวเดี๋ยวพี่เอาบนเลย
อ้าวได้นะไล่ได้นะได้ทั้งวันนะ
พอแล้วนะ ไม่ได้ไม่ต้องฝืนแล้วไม่ต้องฝืนแล้วถอย
โอเค เท้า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 
object object
ไปไป
เดี๋ยวพี่จะทำให้มันวิ่งขึ้นมาบนพวกเราไปเอา
เออขอ
object กันเลยมุนอินไปเอา object ไม่ต้องวิ่งขึ้นมากับพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว object ไป เดี๋ยวมันต้องเล่นอย่างนี้ เอา object ไปเลยจังหวะนี้เรียบร้อยโอเคได้เพิ่ม movement speed ขึ้นมา 3% นะคุณผู้ชมจังหวะนี้ฮะกับทีมของมะม่วงฮะตอนนี้ได้ movement speed ขึ้นมาแล้วจาก object แล้วตอนนี้มีคนเข้าไปบวกนะฮะกวินนะ
โอ้ไม่โดน
หวัดดีเพื่อน
ฮะวิ่งเข้าไป trade ในส่วนของ carry แล้วปิดไปได้โดยมินนะฮะโอ้โหเล่น
เฮ้ยตรงนี้ต่อได้ตรงนี้ต่อได้ตรงนี้ต่อได้
เชลานุยพุ่ม
โยโกะฮะเข้าไป trade แล้วปิดในจังหวะสุดท้ายไปแล้วจังหวะนี้มีการบวกกันขึ้นตรงกลางฮะแล้วเข้ามาแล้ว
ล็อกขาล็อกขาล็อกขามัน
ทางเกิลฮะวิ่งเข้ามาจะเอาทิรานุยเข้าไปขี่เข้าไปใน
เฮ้ยไม่เป็ด
tower ฮะโอ้โหเร็ว
พอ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 
โอ้โดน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 
เหลือเกิน
คุ้มแล้ว
ถอยกลับมาจังหวะนี้นะฮะ
เออยูกิยูกิเอาน้ำแฟดมา
อ่ะฮะ
ยูกิมันจะแฟดมาช่วยเพื่อน
โอเคยูกิแฟดโอ้โหแย่ง creep ตัวเดียวเอ้ายังไงครับอุนเกียวแล้วมีเอ้ายูกิ
3 นาที 3 นาที
ยังไงครับมีการ trade กันขึ้นจังหวะนี้แล้วอุนไกอยู่ข้างหลัง
ยังไง หวัดดีป่าไม่เจตนา
แล้วป่ามากันอุนไกฮะทำให้อุนไกเข้า fight ไม่ได้คุณผู้ชมแล้วตอนนี้อุนไกเหลือคนเดียวแล้วฮะปิดล้อมเลยล้อมนะฮะ เข้าลุกคุกวงในฮะแปดสีออกมาจังหวะนี้แล้วยังไงครับจะวิ่งตามอยู่แล้วเปลี่ยนร่างสลับร่างนะฮะ
พี่มันปิดซ้ายมันปิดซ้ายสามปิดซ้ายสาม
ถอยเลยฮะถอยเลยฮะจังหวะนี้
ปิดซ้ายสามตัว damage หมดระวัง
เออ
โอเคถอยฮะถอยฮะไม่เอาไม่เอาฮะจังหวะ timing ไม่ได้นะตอนนี้ทีมมะม่วงต้องถอยก่อนนะ โอ้โห จังหวะนี้ฮะ
อ๋ออันนี้โยโรเนาะเข้าใจละ ตาย
เอาเราได้ฮะชื่อเต็มใส่ก่อนเอาฮะจังหวะนี้
ได้ได้ได้
jungle ของมะม่วงฮะเปิดดารุมะแล้วทำทางไว้ก่อนเรียก call fight เลยฮะเอายามาตาโนะโอโรจิ มาเอาแค่3คนก็พอไปกันไปกันไปกันมีแค่ carry แล้วก็ support กับพี่มา mage ไป mage ไป
ได้เลยครับ
กิอันติแล้ว
สวัสดีเพื่อน
มิ้นอยู่กับพี่พอ
โอ้ขอโทษเอดีมันอีกไล่ไปแล้วไล่ไปแล้วเอาได้
เดี๋ยวโซนให้เดี๋ยวโซนให้
บนบน
โอ้จังหวะนี้แล้วโซนได้ดีฮะฝั่งมะม่วงได้ยามาโตโนะโอโรจิไปแล้วทำการเปิด fight ต่อเนื่องครับผมเอามาแล้ว trade เข้าไปเราได้มาแล้วหนึ่งตัวยังไงครับเรียบร้อยฮะอุนไกเกียวไอโรนซ่านะฆ่าไม่ตายแล้วแตกไปจังหวะนี้ยังไงมาต่อที่ฤดูเข้ามาปาดแล้วเกือบโดนสวนนะฮะ โอ้โหแต่ดีที่มีโล่แล้วครับผมมีคนกดโล่ให้ฮะ
เดี๋ยวปั๊มอยู่นี่ปั๊มอยู่นี่ปั๊มอยู่นี่ ปั๊มมันอยู่บนอยู่ผม
อืม
จังหวะนี้ฮะ split push ออกไปด้านล่างฮะสำหรับคามิไมฮะไปเคลียร์ wave ด้านล่างครับเพราะว่าหนักแน่นเหลือเกิน
ป่ามันโลมากป่ามันโลมากอยู่บนมีใครเก็บ
ตรงกลางมีบุแล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ยกวิน
โอเค
วิ่งขึ้นไปนะฮะไม่ใช่กวินทีมชาตินะแต่เป็นกวินมะม่วงฮะ
มีม่วงใช่ไหม
โดนอยู่โดนอยู่เมื่อกี้อันติโดน
ไปบน
ดันไปฮะเลนล่างมาพร้อมกับคียามาโตโนะโอโรจินะคุณผู้ชม
บนตัดแล้วเว็บบนตัดแล้ว
เอดีกลาง
บนหน่อยได้ไหมบนหน่อยใครก็ได้เฮล
กลางแล้วน่าจะได้ tower ตรงกลางไปอีกหนึ่ง tower ฮะเป็น tier 2 tower โดนทำลายไปแล้วฮะ
จะบนหนึ่ง
วันนี้มีเข้ามาบุกเอาแล้วติดข้อแค่ชิรานุยวิ่งกลับไปนะฮะด้วยโอ้โหเกือบแตกฮะเฮ้ยมา
เว็บ
3
ยัง
บนเข้ากลาง
วิฮิว 3
ไงครับ
เข้า
วิฮิว
บนเข้ากลางเข้าโอเคบนเคลียร์
แรงเหลือเกินฮิโดมาโรต้อง trade มันแล้วล่ะเฮ้ยปิดล้อมปิดประตูตีแมว
ไล่พวกด้านหลังอยู่
พุ่ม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 
ปิดประตูตีแมวปิดประตูตีแมวมันไม่เหลืออะไรแล้วอย่าให้มันเข้าวิ่งเข้า tower
ปิดแล้วปิดแล้วปิด
โอเค
ตรงนี้เล่นต่อไหมตรงนี้เล่นต่อไหม
เล่นต่อดีเล่นต่อดี tower จะแตกแล้วด้วย
ก็เนี่ยก็ตรงเนี้ยมาเลยมาเลยมาเลย
มาแล้วอุนไกเกียวเข้ามาจังหวะนี้จะเข้ามาคุมข้างในหรือ
เร็ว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 
ลดขาหนึ่งลดขาหนึ่ง
เปล่าแล้วได้ไปสองตัว อีกหนึ่งตัว
ยูกิใต้
โอ้ไม่ทันเอาแล้วได้ไปฮะอันสต็อปเป็ดสำหรับมุนินฮะ แล้วได้ tower มาแล้วสำหรับ
เออ
tower tier 2ด้านล่างฮะแล้วตรงกลางมี creep ดันอยู่ตรงกลางมี creep ดันอยู่ด้านล่างมี creep ดันเหมือนกันแล้วแยกเอาฮะแบ่งกันคนละ tier แล้ว tier 3 tower กำลังจะแตกครับคุณผู้ชมเรียบร้อยฮะ center tower tier 3แตกไปเป็นที่แล้วเนี่ยฮะ bot lane tower tier 3ก็แตกแล้วเข้าถึงวงในแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้เขาตายไป4ตัวไม่น่ารอดนะเกมนี้แก๊งมะม่วงน่าจะได้ชัยชนะไปนะฮะไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผแล้วเรียบร้อยฮะผม
เย้
เรียบร้อยฮะโอ้โหได้รับชัยชนะไปแล้วสำหรับแก๊งมะม่วงครับผม
<laughs> มิน MVP แน่ๆ
โอ้โห
มันมาก
ภาคเอกอะแบบ
เฮ้ย
นักเลงพอ
เฮ้ย MVP ได้ไง
เล่นเอง เล่นเองพากเองนักเลงพอ
ต้องแชร์แล้วจังหวะนี้